คอ ฟี คอ ฟีคอ ฟี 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 โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ยไปดูนาฬิกาดีกว่ากี่โมงแล้ว โอ้วันนี้เราตื่นเช้านะเนี่ย เราตื่นมาตั้ง6 โมงแหละ กินชาดีกว่า นิ่งนองนิ่งนอง อ้าวใครมาเนี่ย พวกนายมาทำไมอ่ะ โอ้ยแสงจ้ามากเลยเดี๋ยว ฉันกลับมาคุยนะโอ้ยจ้าจังแสง แต่ว่าไปฉันก็แสบตา โอ้ยเสร็จแล้ว ก็พวกเรานะ เรานายรู้ไหมว่าเราพักคอนโด ก็ใช่ แต่นายมีบ้านของตัวเองก็ใช่ เพราะฉะนั้น เราขออยู่ด้วยนะนะ นะ เอาไม่ต้องกราบแล้ว ได้ เย้ กินชาก่อนไหม ก็ดีนะ ก็ โอ้ย ฉันมีแค่ แก้วเดียว ไม่เป็นไรฉันให้นายกินแล้วกัน ไม่เป็นไรให้นายกินงั้นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มัน โชคดีนะที่ฉันกินชาหมดไปแล้วนะ แล้ว ไงต่อ ก็อย่าทำบ้านฉันพังฉันรกฉันเลอะบลาบลาบลา แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ก็ทำแบบฉัน ทำแบบฉันยังไง
กินลูกอมไหม
ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม จุบจุบอยากอร่อย โอ้ ไม่นะ เสียงอะไรแตกนะ ทำไงดีทำไงดี เดี๋ยวพวกนั้นมาเห็นจุบจุบยังก็ โอ้นั่น ใครทำอะไรแตก อ้าว ชาแตกแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเอาอันใหม่ดีกว่า เพื่อน ตื่นดิตื่น โอ้ยอะไรหลับอยู่สบายแท้ๆนายฝันหวานอยู่เหรอ ใช่อยู่นายก็มาปลุกเนี่ยโอ้ยงอนแหละ ขอโทษ ฉันล้อเล่น เดี๋ยว อะไรแข็งๆใต้เตียงเนี่ย อู้จุ๊บปะจุ๊บยักษ์ จุ๊บปะจุ๊บฉันออกไป ฉันรักแกที่สุด โอ้ ไอ้ที่จะขอโทษฉันเลยล่ะ ขอโทษอะไรฉันทำอะไรไป นายไปรู้ตัวนั่นเหรอ ใช่ฉันไม่รู้ตัวงั้นขอ bye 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 กลับมาแน่ ก็เลยก็ โอ้ ถ้าไงยังเล่นเป็นเด็กๆแบบนี้ฉันไม่ยอมรับนาย บ๊ายบายแล้วก็บ๊ายบาย โอ้ย จุบจุบยักษ์ เราเอาจุบจุบเรารีบย้ายบ้านดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า จุบจุบฉันรอก่อน อ้า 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 อุ๊ปส์ นั่นฉันขอจุบจุบนะ บ๊ายบาย จุบจุบ ฉันก็อยากกิน แบ่งกันดีไหม ก็ได้ ดีกว่าให้ เจ้านั่นเอาจุบจุบไปคนเดียว ก็จริง นี่แผนนะ โอเค โอ้ยเจ็บหูนะขอโทษที โอเคโอเคจับมือกันนะ โอเค ฉันไม่สนบ้านนี้อีกแล้ว เหรอ และดูสินายจะรู้ไหมว่า นายจะจัดบ้านยังไง ก็ฉันคงต้องจัดบ้านใหม่ 2-3 สัปดาห์ ก็ไปปลายหมอนไม่ฉันชอบหมอนนี่แล้วไปแก้แค้นกันเถอะโอเค ตืดตืดตืด เอ้ย จุบจุบอยาก ถึงเวลาที่จะกิน สวัสดีเพื่อน อ๋อสวัสดี จุบจุบของฉันนายห้ามมากินนะ ใครบอกว่าจะกินล่ะ ใช่ ใครบอกว่าเราจะกิน ใช่ ใช่ เราไม่กินแล้วล่ะ เราหายโกรธนายแล้ว จริงเหรอ จริงสิ ขอคุยเป็นการส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ้าว เพราะฉะนั้นนายหันหลังไปสิ ทำไม หา ทำไม เรามีเซอร์ไพรส์ให้นะ อู้คงเป็นจุบจุบยักษ์อีกอันแน่เลย อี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  โอ้ย ไม่ อ้าว จุบจุบยักษ์ของเรา เย้